ใกล้จะถึงแล้วพอ ว่าใกล้จะถึงแล้ว
พ่อก็ เวลาพ่อลงคลิปพ่อก็ ติด อันนั้นพิมพ์ว่าลูกสาวช่วยถ่ายให้มันอาจจะไม่นิ่งนะครับ นี่แหละเขาเชื่อเลยแหละว่ามาที่นี่นี่ ทำ ดีถึง
เสร็จยังแดง
เสร็จแล้ว
ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ใช่
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ ทำไงนี่
อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นพอ ถ่ายไว้ เนี่ยเขาเขียนว่าถึงแล้วอ่ะพอ
แล้วก็เลี้ยวไปเลยจ้าเดียวหักเลี้ยวชนบ้านเลย
นี่ไงปอ ถ่ายดีๆลูก
เอียนเอียนเอียนหลังโอ้โหหลังไปหมดแล้ว
ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ค่ะ
อ้ย อ้ย โอ้ โอ้โน โอ้ยแสนเทปะ
นี่ไงมีป้ายแล้วนะปอเห็นไหม
ตีนะครับถึงแล้วครับถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับ
คิงคองทอง
กินของเลยนะครับใครอยาก กินกล้วย โอ้ นี่นะครับนี่โอ้เห็นพญานาคแล้วนะครับ ป้อมเสียงพ่อกันนะครับ
อย่าพูดดิ
อุ๊ย
นี่นะครับ
มีพญานาคแล้ว
เห็นพญานาคเลยครับ
พญานาคกินพญานาค ทำไม
อู้ใหญ่มากเลยคร
พญานาคกินัพญานาค
บ โอ้ถึงสักทีครับน้ำตาผมจะไหลผมปวดแขน ไม่ได้เศร้าซึมคอยปวดแขน
ปวดแขนได้เหรอลูก
อะไรกินพญานาคอยู่อ่ะ
นี่นะครับเห็นเต็ม
พ่อตัวอะไรกินพญานาคอยู่อ่ะ
ฮะ
ตัวอะไรกินพญานาค
ไม่ใช่ไม่ได้ ก็สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ แดนทิพย์แดนธรรมนะครับอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่อีกที่หนึ่งครับถ้าผ่านมาทางเพชรบูรณ์ก็แวะกันได้นะครับ วันนี้ผมก็พาลูกผมมาครับสองคนครับไหนสวัสดีเพชรลูก คนโตโอปอครับคนเล็กสแตมครับ ตอนนี้ ก็ลูกผมก็ชอบทางพญานาคครับ ก็พามาด้วย นี่ก็ถือว่าสวยงามมากนะครับ มีพญานาคนะครับ อยู่เป็นพญานาคสี่ตระกูลนะครับ ตรงนี้
นี่ตะกู
ใช่ตรงนี้สองตัวครับ แล้วก็จะไปฝั่งนู้น
ฝั่ง
ฝั่งนู้นอีกสองตัว มีฝั่งละสองตัวครับนู้นครับ ฝั่งนู้น สองตัว
ฝั่งนู้นกัน
วิไอตัวหมีเนาะ
แล้วก็จะมี สวนอินทผลัม
ตามน้ำ
แตมระวังล้ม
น้ำมัน คืออะไรอ่ะ
ไหน
น้ำสีมรกต
ก็น้ำไงลูก
น้ำปกติ
ทำไมมันสีมรกต
เนี่ย แตมปอมาดูอินทผลัมแล้วลูกต้นอินทผ
น้ำมันเน่าไงสีมรกตอะน้ำมันเน่า
มั่ว
เนี่ยครับ ภายในเขาจะปลูกต้นอินทผลัมไว้ครับเต็มเลยครับ แล้วก็จะมีคาเฟ่นะครับที่เขาเก็บผลิตภัณฑ์จาก ต้นอินทผลัมเนี่ยครับ ไปขายที่คาเฟ่ด้านในครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูคาเฟ่ครับ ที่นี่จะมีคาเฟ่มีพญานาคสี่ตระกูลแล้วก็มีสถานที่ไหว้พระด้วยครับ
ไป
มาอันนี้อันเดียวใช่ไหมแล้วก็กลับบ้านเลย
ใช่ ตรงนู้นเป็นสระว่ายน้ำไหมนะแตม
นะ
ตรงนู้น
ว่ายน้ำได้ไหม
ได้ <laughs> มีชุดว่ายน้ำ อันนี้จะขึ้นไปไหว้พระ
มีคนเล่นอยู่
เอาปอไปลูกไปขึ้นไปไหว้พระก่อนตรงนี้เป็นที่ไหว้พระลูก
อยากว่ายน้ำอ่ะ
เดี๋ยวค่อยไปทางนู้น คาเฟ่อยู่ตรงนู้น อันนี้ขึ้นไปไหว้
เออเกียบพ่อ
ขอยมาถ่ายคลิปนะจ๊ะขอ ได้มาถ่ายนะ
เดี๋ยวโอปอก่อนจะเข้าไปถอด รองเท้าลูกนะถ้าจะเข้าไปด้านในอ่ะ ด้านนั้นอ่ะ โอ้สวยมาก เดี๋ยว ตรงนี้ก็เป็นที่ไหว้พระนะครับ กราบ3 ครั้ง โอเค ก็จะเป็น ต้นอินทผลัมรอบเลยครับด้าน ข้างๆก็จะเป็นแต่ต้นอินทผลัม พอแตมมานี่มาลูกมา นี่ทางนี้ก็มีลูก บรรยากาศดีมากเลยนะหนู บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวก็จะเข้าไปหาของกินที่คาเฟ่ครับก็มีคาเฟ่ครับ ทิพย์อินธรรมคาเฟ่ครับ อันนี้ก็มี ที่เดิน มาให้ดู สวนอินทผลัมนะครับ เป็นทางเดิน คล้ายๆสกายวอล์กเหมือนกันครับ เนี่ยต้น
นั่งไม่ได้
อินทผลัมนะ ฮะ
หนูว่าคุณเคย
<laughs> ไม่ใช่หรอกลูก
ใช่
ไปเข้าไปหากินอะไรในคาเฟ่ ไม่ต้องถอดรองเท้าลูก ใส่รองเท้าเข้าไปได้ สวัสดีครับ มีอะไรสำหรับของเด็กไหมครับ เพราะเนี่ยน้ำปั่นนะลูก เอาอินทผลัมปั่นเนี่ย <laughs> ลองกินไหมเนี่ย
ไหนอะ
อินทผลัมปั่นเนี่ย
หนูอยากเอามะนาวน้ำมะนาวปั่น
ไม่รู้
น้ำมะนาวเหรอ ผมมาตั้งทีแล้ว
อยากกินอ่ะ
นี่เอาชาไหมชามัทฉะไหมเนี่ย
ชามัทฉะเอา
เออ ก็เอาอะไรลูก
ชามัทฉะ เอา
พ่อจะเอาอินทผลัมไหมครับ
ไม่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 
ถ้าหนูจะเอาอะไรล่ะ
ไม่
เนี่ย พี่เขาแนะนำว่าเด็กๆชอบเนี่ย เลเวอร์สกายเนี่ย เอาไหม
เอา
ปลานี่ไหมสตรอเบอรี่สวิตช็อก ปอบอนี่ไงโอเค
อันนี้แหละ
ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นครับ ซื้อ1แถม1เนี่ย โอ้ย นั่งไหนอยากนั่งตรงไหน ไม่เอาไม่เอานั่งนู้นนั่งนู้น นั่งนู้น ได้แล้วครับ เดี๋ยวพ่อถือเองลูก อ้าว
เอานี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของแตม
ถ่ายก่อน
ถ่ายแล้วเลยครับ
แต่ให้
อันนี้ของพ่อเป็นอินทผลัม ปั่น
อันนี้ดอกไม้ได้กินได้
อร่อยไหมแตม อร่อยไหมครับ อร่อย แตมอร่อยแล้วเดี๋ยวพี่ปอบ้าง พี่ปออร่อยเปล่า อร่อยนะคะ เดี๋ยวพ่อจะชิมของพ่อบ้างแหละ <laughs> เด็กๆอร่อยกันใหญ่ โอ้อินทผลัมปั่นอร่อยมากครับ ไม่ค่อยได้กิน ถ้าลองจะกินของพ่อก็ลองกิน ลองกินดู ไงอินทผลัม <laughs> อินทผลัมอินทผลัมปั่น
บางคนกินเป็นใช่
อันนี้เป็นอินทผลัมที่เก็บจากสวนนะครับสวนที่นี่ครับ อันนี้3 โลใช่ไหมเนี่ย เขาเขียนว่า 3.0 นะ
พ่อที่แม่ผมคิดว่านี้คืออา
อันนี้3 โลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
น้ำหนักจะเขียน
อ๋อครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสระว่ายน้ำกันนะครับ อีกที่หนึ่งครับ เป็นสระว่ายน้ำที่อยู่ข้างๆกันนะครับ เลือกไปเลย เปลี่ยนรองเท้าก่อน น้องหัดไปน้ำเลย สวัสดีครับ <laughs> ตอนน้องกำลังหัดว่ายน้ำเลย <laughs> น้ำใส่ปิ๊งไงเนาะปอเนาะ น้ำใส่ปิ๊งเลยอ่ะ
แล้วน้ำถ้ามันล้นออก
ก็ดีไงมันก็ไหลลงรางดีไงรางที่มันตะแกรงเนี่ย
แล้วรางมันจะไปไหน
อ่ะมันก็ไปที่บำบัดน้ำหรือเปล่า
มันนั่งเล่น
ได้ นั่งเลย ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ